บทที่ สี่ร้อยสี่สิบห้า น่าอึดอัดในเวลานั้นทั้งคู่จะอยู่ในสถานะเปิดสมบัติชิ้นแรกแม้ว่าสถานการณ์นี้จะคงอยู่เพียงไม่กี่วันหลังจากนั้นไบรุโอลี่ได้บ่มเพาะจนถึงจุดสูงสุดของสมบัติชิ้นแรกแล้วและเธอจะทะลุผ่านในไม่ช้าและเธอเพิ่งก้าวเข้าสู่อาณาจักรนี้แต่ก็เพียงพอแล้วที่ไบรุโอยานจะอาศัยโอกาสที่หายากนี้เพื่อแสดงให้ไบรุโอลี่ขอบเขตการเพาะปลูกของรุโอลี่วันนี้ถ้าอย่างนั้นฉันขอให้น้องสาวรุโอยานประสบความสำเร็จอย่างราบรื่นไบรุโอลี่ยิ้มเล็กน้อยด้วยท่าทางไม่แยแสจากนั้นจึงหยิบจี้หยกที่ใบมูแฟนมอบให้และพูดด้วยเสียงทุ้มว่าเซี่ยวแฟนข้อเสนอของคุณถูกต้องถ้าพลังของฉันถูกเก็บไว้ข้างในพลังก็จะมากขึ้นและความสามารถในการป้องกันตัวเองก็จะแข็งแกร่งขึ้นไม่ใช่เรื่องเป็นไปไม่ได้ที่จะแปลงเป็นเก็บพลังสองอย่างที่มีต้นกำเนิดเดียวกันในเวลาเดียวกันแต่มันค่อนข้างลำบากนั่งรอตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผมซ่อมให้ทันทีอย่างมากก็ไม่เกินครึ่งชั่วโมงตอนนี้เรี่ยวแรงดีขึ้นมากแล้วไม่ต้องเสียแรงเวลาและพลังงานมากเหมือนเมื่อก่อน ถ้าอย่างนั้นฉันจะรบกวนซิสเตอร์ลี่ไปมู่ฟานยิ้มและพยักหน้า ทำไมคุณถึงสุภาพกับฉันไปรัวลี่ดุจากนั้นลุกขึ้นออกจากโต๊ะอาหารกลับไปที่ห้องนอนของเธอและไปดัดแปลงจี้หยก ไปมู่ฟานนั่งลงมองไปที่ไปรั่วเหยียนที่ยังโกรธอยู่เล็กน้อยอดไม่ได้ที่จะหัวเราะและพูดว่าพี่สาวฉันทานอาหารนี้ไม่พอฉันจะช่วยคุณเพิ่มอาหารอีกมื้อได้ไหม ไบรุโอยานตะคอกเบาๆไม่มีประโยชน์ที่คุณจะทำให้ฉันพอใจตอนนี้ฉันเจ็บปวดแล้วไปมู่ฟานรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยที่น้องสาวคนที่สองซึ่งอ่อนโยนเหมือนน้ำมีด้านที่น่าอึดอัดแต่พูดตามตรงแล้วเธอน่ารักมากเขายืนขึ้นด้วยรอยยิ้มและเดินไปที่ห้องครัวฉันจะทำแฮมเบอร์เกอร์กับไข่ดาวทำสลัดผักและเพิ่มอาหารสำหรับคุณสองคนครึ่งชั่วโมงก็พอ ไบรุโอยานไม่ได้โกรธจริงๆถึงนางจะโกรธก็เพียงโกรธที่นางไม่เข้มแข็งพอมิฉะนั้นเธอจะสามารถโบกมือของเธออย่างมั่นใจและขอให้ใบมูแฟนเปลี่ยนพลังงานทั้งหมดในจี้หยกด้วยพลังของซูซาคุของเธอเอง เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ไปรุ่ยเหยียนก็เหลือบมองไปที่ทิศทางของห้องนอนอย่างเงียบๆและพูดด้วยเสียงต่ำเสี่ยวฟานคืนนี้คุณว่างไหมคุณช่วยไปฝึกกับฉันได้ไหม หากปราศจากความช่วยเหลือจากพลังอย่างอันยอดเยี่ยมของใบมูแฟนคืนนี้คงไม่ง่ายนักที่เธอจะทะลุผ่านไปยังอาณาจักร ดับเบิลยู ซางแต่เนื่องจากเธอได้โอ้อวดต่อหน้าไบรุโอลี่ในตอนนี้เธอต้องทำมันให้สำเร็จแม้น้ำตาจะไหลตาเพื่อต่อลมหายใจ นอกจากนี้ไบรุโอลี่ยังได้เปิดสมบัติชิ้นที่สองแล้วถ้าเธอตามไม่ทันเธอก็จะถูกทิ้งให้อยู่ข้างหลังมากขึ้นเรื่อยๆในอนาคตวิธีเดียวคือคว้าโอกาสที่จะดูดซับการบ่มเพาะพลังอย่างของน้องชายเธอให้มากขึ้น หยางฉีระดับสูงมากมีประโยชน์อย่างมากต่อการบ่มเพาะของเธอในช่วงเวลานี้เธอมักจะดูดซับหยางฉีของไปมู่ฟานเพื่อฝึกฝนและความเร็วในการฝึกฝนของเธอนั้นเร็วราวกับขี่จรวดซึ่งเร็วอย่างไม่น่าเชื่อและเธอไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับอันตรายของหยินฉีที่กระทบกระเทือนไบรุโอยานไม่เคยตระหนักว่าการเพาะปลูกนั้นง่ายมากมันคู่ควรกับร่างกายที่มีมนต์ขลังซึ่งทำให้นักรบนับไม่ถ้วนคลั่งไคล้ทุกครั้งที่ปรากฏตัวตอนนี้มีเพียงพวกเขาสองคนและน้องสาวเท่านั้นที่สามารถเพลิดเพลินกับการรักษาแบบนี้ได้ ไบรุโอยานยังไม่รู้ว่ายูคิวอินจูได้ดูดซับพลังงานอย่างของไบมูแฟนและครั้งสุดท้ายที่เขาอยู่ในดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งประสบการณ์เขาดูดซับมันเกือบใต้จมูกของไบรุโอยาน อย่างไรก็ตามมันเป็นช่วงเวลาพิเศษในเวลานั้นผู้หญิงสองคนผลัดกันเฝ้าทุกคืนและให้ความสนใจกับความระมัดระวังเป็นเรื่องปกติที่พวกเขาจะไม่สังเกตว่าเกิดอะไรขึ้นในเต็นท์ มันเหมือนกับว่าไบรุโอยานไม่รู้ว่ายูคิวอินจูได้ดูดซับพลังงานหยางของน้องชายของเขาด้วย ไปมู่ฟานเองยังไม่ทราบด้วยซ้ำว่าสตรีคนที่สี่ที่ดูดซับพลังหยางของเขาคือใคร ทุกครั้งที่เขาเห็นเศษสี่ส่วนห้าที่ยิ่งใหญ่ในงานหลักเขาจะอธิบายไม่ถูกและน่าขนลุกเล็กน้อย ใครอยู่เบื้องหลังความลึกลับ เขาดูดซับพลังหยางของตัวเองโดยไม่รู้ตัว นี่ไม่ใช่หนังเขย่าขวัญเขย่าขวัญแต่พูดตามตรงว่าคนที่สี่ดูดซับมันและดูดซับมัน แม้ว่าเขาจะทิ้งสิวไว้ในใจแต่อย่างน้อยเขาก็ไม่ได้ป่วยหรือเจ็บปวด และพลังหยางของเขาจะฟื้นตัวตามธรรมชาติหลังจากนอนหลับ สิ่งที่ใบมูแฟนกังวลที่สุดคือคนคนนั้นจะเปิดเผยว่าเขามีพลังงานหยางขั้นสูงสุดตราบใดที่เขาดูดซับมันเพียงครั้งเดียว มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะไม่รู้ว่าเขามีร่างกายระดับสุดยอดในตำนาน อย่างไรก็ตามเนื่องจากเป็นเวลานานมากแล้วจึงยังไม่มีบุคคลอันตรายมาที่ประตู ซึ่งหมายความว่าอีกฝ่ายไม่ได้เปิดเผยให้คนอื่นทราบ นี่เป็นวิธีอันชาญฉลาดดังนั้นในอนาคตเขาจะมีโอกาสเพลิดเพลินเป็นพิเศษ ร่างกายเสริมหยินและหยางของเขา ไปมู่ฟานกลับถอนหายใจด้วยความโล่งอก ตราบใดที่ความลับไม่รั่วไหลออกไป มันคงไม่เป็นไรหากเขาเก็บมันไว้ได้สักวัน เมื่อข่าวรั่วออกไปเขาคงไม่มีวันสองงบ ความคิดเหล่านี้แอลวบเข้ามาในหัวของเขา ไปมู่ฟานพูดโดยไม่หันศีรษะของเขาในขณะที่ทอดแฮมเบอร์เกอร์เนื้อและไข่ แน่นอนไม่เป็นไร อันที่จริงแม้ว่าไปรูเอียนจะไม่ได้เอ่ยถึงเรื่องนี้ แต่เขาก็จะหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาด้วยความคิดริเริ่มของเขาเอง ตอนนี้การบ่มเพาะพลังทางจิตวิญญาณของเขาสามารถได้รับประโยชน์อย่างมากจากการฝึกฝนแบบคู่ของหยินและหยาง เมื่อคืนที่ผ่านมาไปรั่วลี่ดูดซับมันทั้งคืนและเปิดสมบัติชิ้นที่สองได้สำเร็จ และการฝึกฝนพลังทางจิตวิญญาณของเขาก็พัฒนาขึ้นอย่างน่ายินดีเช่นกัน หลังจากการดูดซับอีกสองวันคาดว่าเขาจะสามารถทะลวงผ่านไปยังขอบเขตการปรับแต่งวิญญาณที่สองได้ ความเร็วนี้พูดเกินจริง ดังนั้นเขาจึงกระตือรือร้นอย่างมากในการดูดซับพลังอย่างในตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยน้องสาวสองคนของเขาปรับปรุงการบ่มเพาะหรือพัฒนาความแข็งแกร่งของตัวเอง เขาต้องฝึกฝนหยินและหยางให้มาก และทุกคนจะได้รับประโยชน์มากมาย ไบรุโอยานพอใจมากกับคำตอบของน้องชายและเขาสมควรได้รับมันอย่างเรียบง่ายและเรียบร้อย นี่แสดงว่าเขายังมีน้ำหนักในใจน้องชายอยู่มาก แต่เขาไม่รู้ว่าใครสำคัญกว่าพี่สาวของเขา ไบรุโอยานอยากจะถามจริงๆ แต่ก็รังไว้ไม่ควรถามคำถามแบบนี้โดยตรงกับเด็กผู้ชาย เธอจะถูกมองว่าเป็นผู้หญิงตรงๆที่มี อี คิว ต่ำและเธออาจลดคะแนนการประเมินของเธอในสายตาของน้องชายของเธอ เธอเป็นน้องสาวคนที่สองที่อ่อนโยนและสง่างามเสมอ ดังนั้นเธอจึงไม่สามารถทำลายความประทับใจที่ดีนี้ได้ ไปมู่ฟานไม่รู้จักตัวเองเขาหลีกเลี่ยงการทรมานที่กระทบจิตใจของเขา ไปมู่ฟานรับประทานอาหารเช้าเสร็จไปม่านลี่ออกมาพร้อมกับจี้หยกแปรรูปมอบให้ไปมู่ฟานโดยตรงและพูดว่าเสร็จแล้วเอาไปลองดูสิ ขอบคุณซิสเตอร์ลี่ ไปมู่ฟานรับมันอย่างมีความสุขและมองลงไปเพียงเพื่อดูการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในจี้หยก ดูเหมือนจะมีสิ่งกีดขวางที่มองไม่เห็นอยู่ตรงกลางของจี้หยก ในเวลานี้พลังถูกเติมเต็มและถูกแยกออกเป็นสองส่วนอย่างชัดเจนด้วยเส้นที่มองไม่เห็นตรงกลาง เช่นเดียวกับพลังของเสือขาวและพลังของนกสีแดงชาติที่เคยอยู่ร่วมกันอย่างสมดุล แต่คราวนี้พลังจากแหล่งเดียวกันแบ่งออกเป็นสองส่วนครึ่ง บทที่ สี่ร้อยสี่สิบหก การประชุมตอนที่หนึ่ง ไปรัวลี่ถูบริเวณกึ่งกลางคิ้วของเธอ ใบหน้าของเธอดูเหนื่อยล้าเล็กน้อย และเธอพูดด้วยรอยยิ้มว่า แม้ว่าจะเป็นเพียงขั้นตอนง่ายๆ แต่ก็ลำบากกว่าที่ฉันคิดไว้การรักษาพลังจากแหล่งเดียวกันให้แยกออกจากกันและไม่หลอมรวมเข้าด้วยกันนั้นยากกว่ามาก ยากกว่าหลายเท่าที่จะฉีดพลังที่แตกต่างกันสองอย่างเข้าไปในจี้หยกเพื่อให้พลังทั้งสองสมดุลกัน ถ้าฉันเปิดสมบัติชิ้นที่สองในวันนี้ มันอาจจะทำได้ยากแต่ตอนนี้ด้วยคุณสมบัติน้ำของขุมทรัพย์ชิ้นที่สอง มันจะง่ายขึ้นมาก ไปมู่ฟานมองออกไปด้วยความพึงพอใจและรีบสวมสิ่งนั้นกลับคืนที่คอของเขา ในอนาคตพลังพยัคฆ์ขาวสองเส้นที่เก็บไว้ในจี้หยกจะกลายเป็นไพ่ตายสำคัญของเขา ไม่ใช่เรื่องตลกที่จะเทียบได้กับความแข็งแกร่งทางกายภาพของนักศิลปะการต่อสู้ในอาณาจักร ดับเบิลยู ซัง ไปรัวลี่นั่งลงเพื่อรับประทานอาหารเช้าต่อและถามอย่างเป็นกันเองว่ายังไงก็ตามเสี่ยวฟานวันนี้คุณมาทำอะไรที่นี่ ไปรุ่เหยียนก็มองเขาอย่างอยากรู้อยากเห็นเช่นกัน ตอนนี้เธอต้องการถามคำถามจริงๆ แต่เธอฟุ้งซ่านเรื่องของการดูดซับอย่างกี้ ไปมู่ฟานกลอกตาและพูดโดยไม่เปลี่ยนสีหน้า หลิวห่าวหยูเป็นคนชวนฉันไปงานปาร์ตี้ ดูเหมือนว่าเขาจะยืนยันความสัมพันธ์อย่างเป็นทางการกับพยาบาลที่ดูแลเขาเมื่อไม่นานมานี้ สำหรับเรื่องใหญ่เช่นนี้แน่นอนว่าฉันต้องไปที่นั่น ถ้าฉันบอกพี่สาวสองคนของฉันว่าฉันจะไปพบกับชาวเน็ตออนไลน์ หรือเทพธิดาเฮาที่มักจะดูแลการถ่ายทอดสดของฉัน ฉันจะจินตนาการถึงปฏิกิริยาของพี่สาวทั้งสองได้ และพวกเขาจะไม่ปล่อยเขาไปอย่างแน่นอน ยิ่งกว่านั้นการถ่ายทอดสดยังเป็นความลับเล็กน้อยของเขา และทุกคนรอบตัวเขาต้องเก็บเป็นความลับ แม้แต่พี่สาวสองคนก็ไม่สามารถบอกได้ ดังนั้นวันนี้เรื่องนี้จึงทำได้เพียงปกปิดไว้ และลิวฮาโอยู เป็นเกราะกำบังที่สมบูรณ์แบบมาก หากคุณสมรู้ร่วมคิดกับเขาในภายหลัง คุณไม่ต้องกังวลว่าจะถูกเปิดโปงในสักวันหนึ่ง หลิวฮาโอยูถามคุณออก นั่นไม่ใช่ปัญหา ไบรุโอลี่และไบรุโอยานพยักหน้าอย่างเข้าใจพวกเขาทั้งคู่รู้ว่าลิวฮาโอยูเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของพี่ชายของเขา ครั้งสุดท้ายที่ลิวฮาโอยูประสบกับวิกฤตพี่ชายของเขาสังเกตเห็นได้ทันเวลาและส่งเขามาหาเขา เขาได้รับการช่วยเหลือตอนนี้ลิวฮาโอยูมีแฟนแล้วเป็นเรื่องปกติที่จะเชิญเขาไปงานเลี้ยงอาหารค่ำลูกสาวทั้งสองไม่สงสัยว่าพี่ชายของพวกเขากำลังโกหก ในความประทับใจของพวกเขาไปมู่ฟานเป็นแบบอย่างของการเชื่อฟังและเชื่อฟังมาโดยตลอดตั้งแต่ยังเด็กทั้งสองดูแลน้องชายของเขาอย่างระมัดระวัง ไบรุโอลี่ดูเหมือนจะคิดอะไรบางอย่างและถามว่าสถานที่นัดพบอยู่ที่ไหน ไปมู่ฟานลังเลอยู่ครู่หนึ่งคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหากับสถานที่ ดังนั้นเขาจึงเลือกที่จะบอกความจริงในร้านกาแฟใกล้ถนนเฉาเฟิง ถนนเส้าเฟิง สถานที่นั้นควรจะปลอดภัย ไบรุโอลี่พยักหน้าเล็กน้อยราวกับว่าเธอรู้สึกโล่งใจ ไปรุ่เหยียนกระพริบตาจากนั้นหันไปมองไปรั่วลี่ พี่สาววันนี้คุณจะเข้าร่วมภารกิจลาดตระเวนหรือไม่ ไบรุโอลี่กัดเนื้อแฮมเบอร์เกอร์ที่ร้อนและอร่อย พยักหน้าแล้วพูดว่า ใช่วันนี้ฉันจะออกไปกับทีมของ Teacher ชู และฉันจะออกไปหลังอาหารเช้าการโจมตีที่เกิดขึ้นในเวทีเมื่อวานนี้ทำให้โรงเรียนสอนศิลปะการต่อสู้โกรธเคืองจากระดับบน ดูเหมือนว่าจะส่งทีมสืบสวนหมายเลขหนึ่งไปดำเนินการโดยตรง ทีมสืบสวนหมายเลขหนึ่งฉันจำได้ว่าทีมนี้เต็มไปด้วยความสามารถพิเศษที่เชี่ยวชาญในการสืบสวนและติดตาม ฉันได้ยินมาว่าตราบใดที่พวกเขาริเริ่มสอบสวนเหตุการณ์นี้ จะไม่มีผลลัพธ์ใดที่หาไม่พบและมีประสิทธิภาพก็เร็วที่สุดด้วย ไปรุ่เหยียนรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย และเข้าใจในทันทีเธอครุ่นคิด ฉันมีภารกิจลาดตระเวนที่นี่ด้วย และฉันจะไปที่นั่นตั้งแต่เช้าตรู่บลาดมูลเซ็กได้โจมตีซ้ำแล้วซ้ำอีกและครั้งนี้เป็นต่อหน้าผู้คนทั่วโลก การแลกเปลี่ยนระหว่างดาเซียและนักรบสาวของเซรินเป็นเช่นนี้ดูเหมือนว่าผู้บริหารระดับสูงของโรงเรียนศิลปะการต่อสู้จะโกรธมากในครั้งนี้ ควรเป็นเพียงการเริ่มต้นในการกวาดล้างบุคลากรของบลาดมูลเซ็กที่แฝงตัวเข้ามาในเมืองเซียองค์กรที่น่าขยะแขยงนี้จะถูกถอนรากถอนโคนโดยสมบูรณ์ ไบรุโอลี่กล่าวว่าทีมสืบสวนหมายเลขหนึ่งพบเบาะแสบางอย่างเมื่อคืนนี้และพบว่าบุคลากรของบลัดมูนเซ็กกำลังหลอกหลอนแถบชานเมืองตะวันออกและตอนนี้กำลังพยายามติดตามตำแหน่งเฉพาะของพวกเขาถนนชาโอเฟงอยู่ทางทิศตะวันตกตรงข้ามโดยสิ้นเชิงชานเมืองเสี่ยวฟานไม่เป็นไรที่คุณจะไปงานเลี้ยงที่นั่นถ้าคุณเลือกชานเมืองทางตะวันออกฉันจะหยุดคุณไม่ว่ายังไงก็ตามพวกนั้นอยู่ในชานเมืองทางตะวันตกเหรอไปมู่ฟานพยักหน้าเล็กน้อยจดจำข้อมูลนี้และอยู่ห่างจากที่นั่นเมื่อถึงเวลา ทั้งสามคนคุยกันอยู่พักหนึ่งไปมู่ฟานมองดูเวลาและพบว่าเป็นเวลาเก้าโมงครึ่งแล้วและเกือบจะถึงเวลานัดหมายแล้วดังนั้นเขาจึงกลับไปที่ห้องถอดเสื้อผ้าปลอมออกเปลี่ยนเป็นชุดลำลองแล้วออกไป เดิมทีชุดนี้บรรจุอยู่ในกระเป๋าเป้สะพายหลัง เขาวางแผนที่จะออกจากโรงเรียนและรีบไปที่สถานที่นัดพบหลังจากเลือกพลังเหนือธรรมชาติในตอนเช้า แต่ตอนนี้เขากลับบ้านแล้วเขาอาจจะเปลี่ยนเสื้อผ้าที่บ้านก่อนออกไปข้างนอกก็ได้ เขาไม่กังวลว่าจะถูกมองเมื่อเขาออกไปข้างนอก อย่างไรก็ตามหลายคนรู้ว่าเขาเป็นน้องชายของไบรุโอลี่และไบรุโอยานโรงเรียนจะไปเยี่ยมพี่สาวสองคนเป็นเรื่องปกติไม่ใช่เหรอ จุดจุดจุดสิบนาทีก่อนสิบโมงไบมูแฟนรีบเร่งและในที่สุดก็มาถึง ดับเบิลยูเลียคาเฟ่บนถนนชาโอเฟงก่อนกำหนด เขาไม่รีรออะไรมากแค่ผลักประตูเปิดเข้าไปแล้วเงยหน้าขึ้นทันทีเพื่อตรวจดูสถานการณ์ข้างใน เนื่องจากยังเช้าอยู่ร้านกาแฟจึงมีลูกค้าไม่มากนัก เด็กผู้ชายสองสามคนที่ดูเหมือนจะเป็นนักเรียนมัธยมปลายกำลังนั่งหัวเราะและหัวเราะด้วยกัน มีหญิงสาวคนหนึ่งซึ่งดูเหมือนพนักงานออฟฟิศอยู่ที่ที่นั่งด้านในสุดใช้แล็ปท็อปเพื่อจัดการธุรกิจที่เป็นทางการขณะดื่มชายามเช้า ไปมู่ฟานมองหญิงสาวอย่างใกล้ชิดและพบว่าเธอเป็นเพียงชายหนุ่มทำงานธรรมดา ดังนั้นเขาจึงไม่ได้สนใจอะไรมากนัก หลังจากข้อความที่เช่าซียูส่งเมื่อคืนนี้เขานั่งลงที่โต๊ะศูนย์ศูนย์ห้าริมหน้าต่าง ตารางที่ห้ายังว่างเปล่าซึ่งหมายความว่าเจ้าซียูยังไม่มาและเขามาถึงก่อน ไปมู่ฟานไม่รู้สึกไม่พอใจหรือบ่นเลย ในโลกกลับหัวกลับหาง การพบปะแบบนี้มักจะกลายเป็นสิทธิพิเศษสำหรับเด็กผู้ชายที่มาสาย และสำหรับเด็กผู้หญิงที่มาเร็ว นี่คือกฎพื้นฐานแต่สุดท้ายแล้วไปมู่ฟานก็เป็นคนที่ปลูกฝังการมองโลกในแง่ปกติ เขามีนัดพบปะกับผู้อื่นดังนั้นไม่ว่าอีกฝ่ายจะเป็นชายหรือหญิงก็ตาม นิสัยของเขาคือการมาถึงก่อนเวลาสิบนาที ไปมู่ฟานหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาและมองลงไป ในขณะนี้เสียงที่อ่อนโยนของบริกรชายดังขึ้นจากหูของเขา ขอโทษค่ะคุณคือมิสเตอร์มู นาย มู ไปมู่ฟานตกตะลึงไปครู่หนึ่งและตระหนักได้ทันทีว่าเขายังไม่ได้บอกชื่อจริงของเฉาซีอยู่ดังนั้นเฉาซีเยโวจึงรู้เพียงว่ามีคำว่า มู อยู่ในชื่อของเขาดังนั้นเขาจึงอดไม่ได้ที่จะพยักหน้าพร้อมกับรอยยิ้ม ใช่โต๊ะหมายเลขห้านี่น่าจะจองล่วงหน้าโดยเพื่อนของฉันเมื่อคืนใช่ไหม ใช่คุณเยโวยังบอกให้เราพาคุณขึ้นไปด้วย ถ้าคุณมาถึงก่อน บริกรชายยิ้ม บทที่ สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด การประชุมตอนที่สอง ขึ้น ไปมู่ฟานกระพริบตาเงยหน้าขึ้นมองเพดานซึ่งหมายความว่าเขากำลังจะไปที่ชั้นสอง และมิสเยโวที่เสมียนบอกว่าคือเฉาซีหยู ตกลงคุณเป็นผู้นำทาง โดยธรรมชาติเขาไม่คัดค้านดังนั้นเขาจึงลุกขึ้นตามบริกรชายขึ้นไปชั้นบน และนั่งลงในกุฏิที่ค่อนข้างหรูหราและตกแต่งแบบคลาสสิกบนชั้นสอง หลังจากนั้นไม่นานบริกรก็นำกาแฟหนึ่งแก้วและอาหารว่างมากองหนึ่ง ไปมู่ฟานเติมน้ำตาลทรายขาว สองถึงสาม ช้อนลงในกาแฟจิบก้มลงมองโทรศัพท์แล้วเปิดแชทกับเจ้าซีเยโวพิมพ์พี่สาวอยู่ฉันมาแล้ว เกือบจะทันทีที่ข้อความของเขาถูกส่งไป ก็มีข้อความตอบกลับมาทันทีว่าฉันจะไปที่นั่น ไปมู่ฟานตอบกลับด้วยคำว่าอืมและไม่สนใจมันจากนั้นเขาก็ดื่มกาแฟและกินชาในขณะที่ชมทิวทัศน์ต่างๆบนถนนด้านนอกรอเวลาผ่านไปอย่างเงียบๆเป็นโอกาสที่หายากที่จะนั่งลงอย่างเงียบๆและดื่มกาแฟสักถ้วยต่อมาฉันได้พบกับชาวเน็ตที่สนับสนุนฉันมาเป็นเวลานาน เมื่อรวมกับการ์ดหลุมใหม่ที่พัฒนาขึ้นในตอนเช้าทำให้วันนี้เขารู้สึกดีมาก ในเวลาเดียวกันนอกร้านกาแฟผู้หญิงสูงและสวยในชุดยาวสีดำยืนอยู่ที่นี่ มันคือมูเล้งยิว มีผู้คนมากมายเดินไปมาและรูปลักษณ์ที่โดดเด่นของมูเล้งยิวก็ดึงดูดความสนใจเป็นอย่างมากเด็กหนุ่มหลายคนตื่นเต้นที่ได้เห็นมันหน้าแดงและอยากเข้ามาคุยขอเพื่อนคุยหรืออะไรสักอย่าง ยินดีต้อนรับผู้ชายหน้าตาดีและผู้หญิงสวยไม่ว่าจะโลกปกติหรือโลกกลับหัวกลับหางในโลกปกติที่ใบมูแฟนอาศัยอยู่มีเด็กผู้ชายหลายคนที่ถูกผู้หญิงไล่ล่าบางคนไม่เข้าใจสถานการณ์นี้เพราะความอัปลักษณ์จำกัดจินตนาการของพวกเขา แต่ทุกครั้งในเวลานี้มู่เล่งเยว่เหลือบมองด้วยสายตาที่เย็นชาเต็มไปด้วยคำเตือนและการปฏิเสธในดวงตาเด็กชายตัวเล็กๆเหล่านั้นตัวแข็งอยู่กับที่ก่อนที่พวกเขาจะเดินไปข้างหน้าไม่กล้าเข้าใกล้และในที่สุดก็ทำได้เพียงหันหลังกลับรอบและซ้าย จิตใจของมูเล้งยิวมีสมาธิเต็มที่กับการประชุมครั้งต่อไปเมื่อเธอคิดว่าเธอจะได้พบกับมูมูในไม่ช้าเธอก็รู้สึกกังวลอย่างมากโดยไม่คาดคิด อารมณ์นี้ไม่ปรากฏมานานแค่ไหนแล้วครั้งสุดท้ายคือตอนที่เขาปลุกจิตวิญญาณการต่อสู้ครั้งแรกตอนอายุแปดขวบใช่ไหม หลังจากนั้นเธอได้รับการสอนเป็นการส่วนตัวจากแม่ของเธอฝึกฝนโดยปีศาจและในที่สุดก็พัฒนาความสามารถของเธอให้เหนือกว่าเพื่อนๆส่วนใหญ่และยังเรียนรู้ที่จะควบคุมอารมณ์ของเธอด้วยด้วยใบหน้าที่เย็นชาเธอได้พัฒนาบุคลิกที่เย็นชาเมื่อเวลาผ่านไปดังนั้นความรู้สึกกังวลจึงห่างไกลจากเธอ ในความเป็นจริงมูเลงยิวมาถึงร้านกาแฟเมื่อครึ่งชั่วโมงที่แล้วแต่เธอไม่ได้ไปในครั้งแรกเธอนั่งลงในร้านอาหารเช้าตรงข้ามร้านกาแฟแทนแล้วเดินผ่านหน้าต่างกระจกใสมองดูสถานการณ์ในร้านกาแฟตรงข้าม แม้ว่าเธอจะได้เห็นรูปลักษณ์ของมู่มู่ไม่ช้าก็เร็วแต่มู่เล่งเยว่ยังคงต้องการทราบล่วงหน้าแต่ไม่ว่ามู่มู่จะดูเหมือนเธอเองหรือดูเหมือนคนที่เดินผ่านไปมาเธอก็ไม่ค่อยดีนักสิ่งสำคัญคือบุคลิกและพรสวรรค์เป็นเหตุผลพื้นฐานว่าทำไมเธอถึงชอบดูการถ่ายทอดสดของมูมู การลับลับล่อล่อทำให้มู่เล่งเยว่รู้สึกผิดเล็กน้อยนี่เป็นครั้งแรกที่เธอทำสิ่งนี้แต่เมื่อเธอคิดว่ามูมูกำลังจะมาในไม่ช้าเธอก็อดทน ในที่สุดเมื่อสิบนาทีก่อนสิบโมงเธอเห็นชายหนุ่มคนหนึ่งมาที่ประตูร้านกาแฟ จากทิศทางที่เธอนั่งอยู่เธอเห็นเพียงรูปพรรณสันฐานของชายผู้นี้แต่แม้กระทั่งโครงด้านข้างก็ให้ความรู้สึกที่สวยงามอย่างหาที่เปรียบมิได้สวยงามมาก มูเล้งยิวอาศัยอยู่ในวังตั้งแต่เธอยังเด็กชายงามใดที่นางไม่เคยเห็นในวัง ห่างเหินขี้อายอำมหิตหยิ่งผยองชายงามทุกประเภทสามารถพบได้ในวัง แต่ผู้ชายคนนี้เป็นคนเดียวที่ทำให้เธอไม่สามารถเด็ดหนามใดๆออกได้เลยเขาเป็นผู้ชายที่สวยที่สุดในบรรดาผู้ชายที่เธอเคยเห็น นอกจากนี้อารมณ์ของอีกฝ่ายยังยอดเยี่ยมอีกด้วยหลังตรงและความมั่นใจในตัวเองตามธรรมชาติบนใบหน้าของเขาซึ่งติดต่อได้มาก แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างข้อมูลส่วนตัวของชายผู้นี้ทำให้เธอรู้สึกคุ้นเคยอย่างคลุมเครือราวกับว่าเธอเคยเห็นมันที่ไหนมาก่อนแต่เธอก็จำมันไม่ได้ไปชั่วขณะ เขาอาจจะเป็นมู่มู่มู่เล่งเยโว่คิดในใจเธอพบว่าตอนนี้หัวใจของเธอเต้นเร็วขึ้นเล็กน้อยใบหน้าของเธอก็ร้อนเผาเล็กน้อยและเธอก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกกระสับกระส่ายและสูญเสียเล็กน้อย ความรู้สึกนี้ค่อนข้างแปลกเธอไม่เคยมีปฏิกิริยาเช่นนี้มาก่อน แม้ว่าเธอจะต่อสู้กับสัตว์ประหลาดกลายพันธุ์ที่ทรงพลังเมื่อวันนี้แต่อารมณ์ของเธอก็ไม่ผันผวนมากเกินไปแต่ตอนนี้เธอเพิ่งเห็นใบหน้าด้านข้างของชายที่สงสัยว่าจะเป็นมู่มู่และเธอก็รู้สึกประหม่าและตื่นเต้นเล็กน้อยพร้อมกับคำใบ้ว่าพูดว่าอารมณ์ไม่ชัดเจนความรู้สึกนี้แม้ว่าฉันจะไม่ชินกับมันแต่ก็ดูเหมือนจะไม่น่ารำคาญมาก เธอจ้องมองที่การกระทำของชายคนนั้นและเห็นว่าเขานั่งอยู่ที่โต๊ะหมายเลขห้าและทันใดนั้นก้อนหินก็ตกลงมาในหัวใจของเธออีกฝ่ายคือมูมู ดังนั้นมูมูจึงดูสวยงามมาก ถึงจะฟังเสียงตอนถ่ายทอดสดก็รู้ว่าน่าเกลียดตรงไหน ครั้งสุดท้ายที่ฉันโชว์มือตอนถ่ายทอดสดฉันยังเห็นว่าผิวขาวมาก ที่เรียกว่าสีขาวอันหนึ่งปกปิดความอัปลักษณ์ทั้งหมด ตราบใดที่รูปร่างหน้าตาพอใช้ได้ นิสัยใจคอและผิวพรรณสามารถปรับปรุงรูปลักษณ์ของบุคคลได้อย่างมาก แต่มูเล้งยิวไม่เคยคิดเลยว่ามูมูเองจะเป็นชายรูปงามราวกับนางฟ้าที่ถูกเนรเทศ แต่ด้วยความที่เธอสวยขนาดนี้ทำไมเธอถึงไม่เคยเปิดกล้องตอนถ่ายทอดสดมาก่อนเลยล่ะ หลายคนบนอินเทอร์เน็ตคาดเดาอย่างมุ่งร้ายว่าแม้มูมูจะมีเสียงไพเราะร้องเพลงได้แอร์และเล่นเกมได้แต่เธอก็ไม่กล้าเปิดกล้องเพราะเธอน่าเกลียดถ้ามูมูเปิดกล้องสักครั้งต้องสามารถอุดปากไอ้พวกปากเหม็นพวกนี้ได้ มูเล้งยิวงงงวยเล็กน้อยแต่เนื่องจากมูมูไม่ต้องการเปิดกล้องควรจะมีเหตุผลของเขาอาจจะไม่สะดวกที่จะเปิดเผยตัวตนของเธอหรืออาจเป็นเพราะรูปร่างหน้าตาของเธอดีเกินไปมากเกินไปก็ไม่พอและการเป็นคนดีเกินไปก็ไม่ใช่เรื่องดีโดยเฉพาะในอุตสาหกรรมการถ่ายทอดสดรูปร่างหน้าตาของมูมูนั้นง่ายต่อการดึงดูดผู้คนอิจฉาและบางคนจะใช้เงินจ้างทหารเรือสร้างความเดือดร้อนไปทั่วบรรยากาศในห้องถ่ายทอดสดจะต้องยุ่งเหยิงอย่างแน่นอนดังนั้นจึงไม่ควรเปิดกล้อง มูเล้งยิวกำลังนั่งคิดอยู่ในร้านอาหารเช้าและไม่นานหลังจากนั้นเธอเห็นมูมูถูกบริกรชายพาขึ้นไปชั้นบน เรื่องนี้ได้รับคำสั่งจากเธอในตอนเช้า เป่ยมู่ฟานคิดว่าเธอเพิ่งนัดเจอกันที่ร้านกาแฟเมื่อคืนนี้ อันที่จริงเธอเริ่มเตรียมการสำหรับเรื่องนี้แล้วเมื่อเธอขอพบแบบออฟไลน์เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว และเลือกร้านกาแฟแห่งนี้เป็นสถานที่นัดพบก็เป็นหนึ่งในนั้น ด้วยเหตุนี้เธอจึงซื้อร้านกาแฟทั้งร้านด้วยราคาระดับพรีเมียมประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เงินบางส่วนสามารถถือเป็นเศษเงินค่าขนมของเธอเท่านั้น จบบทนี้ บทที่ สี่ร้อยสี่สิบแปด การประชุมตอนที่สอง ไม่มีจุดประสงค์อื่นในการซื้อกาแฟทั้งร้าน แค่เพื่อไม่ให้ใครมารบกวนเวลาเจอมู่มู่ออฟไลน์ วันนี้ก็แค่นั้นหลังจากที่เธอกลับไปร้านกาแฟแห่งนี้คงจะถูกทิ้งไว้ที่นี่ ใช่แค่จ้างเจ้าของร้านมาช่วยดูแล ในสายตาของคนอื่นนี่เป็นเรื่องใหญ่ที่เต็มไปด้วยความเย่อหยิ่ง แต่สำหรับเจ้าหญิงแล้วมันไม่มีอะไรเลยจริงๆเมื่อเห็นว่าเวลาห่างจาก สิบนาฬิกาที่ตกลงกันไว้เพียงห้านาที และมู่มู่ก็ส่งข้อความไปด้วยมู่เล่งเยโวรู้ว่าเธอไม่สามารถผัดวันประกันพรุ่งได้อีกต่อไป ดังนั้นเธอจึงออกจากร้านอาหารเช้าและมาที่มุมร้าน ร้านกาแฟ ประตูจึงมีฉากปัจจุบัน มูเล้งยิวเงยหน้าขึ้นและมองไปทางชั้นสอง เธอดูเหมือนจะสามารถจินตนาการว่ามู่มู่นั่งอยู่ริมหน้าต่างบนชั้นสองและมองดูทิวทัศน์ข้างนอกเดินใน บริกรที่อยู่ข้างในเห็นเธอและจำได้ทันทีว่าเธอคือเจ้าของคนใหม่ที่เพิ่งซื้อร้านกาแฟไปเมื่อไม่นานนี้ เขาได้ยินว่าเธอเป็นนักรบที่มีชื่อเสียง ดังนั้นเขาจึงอดไม่ได้ที่จะแสดงความเคารพและอยากจะขึ้นไปทักทาย แต่เมื่อเห็นมูเล้งยิวฮีโบกมือโดยตรงและหยุด มูเล้งยิวคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วถามว่านายมูขึ้นไปแล้วเหรอ พนักงานเสิร์ฟเป็นคนพาใบมูแฟนขึ้นไปชั้นบนเมื่อได้ยินเช่นนี้เขาพยักหน้าและตอบว่าใช่และตามคำสั่งของคุณ เขาเสิร์ฟกาแฟและเครื่องดื่มที่ดีที่สุดในร้านให้เขาแล้ว คุณเห็นอะไรอีกบ้าง คุณต้องการ มูเล้งยิวส่ายหัวของเธอ ไม่จำเป็นถ้าฉันไม่ถามคุณทีหลังก็อย่ารบกวนฉันก็แค่นั้นแหละ มูเล้งเยโวก็เดินขึ้นไปชั้นบนทันทีโดยไม่พูดอะไรอีก เธอกำลังจะนั่งลงและสนทนากับตัวต่อตัว เธอรู้สึกประหม่ามากขึ้นเรื่อยๆและหัวใจก็เต้นเร็วขึ้น เธอหวังว่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดนี่เป็นการพบกันครั้งแรกของเธอกับมูมูพบกันแบบออฟไลน์ บริกรมองดูแผ่นหลังของมูเล้งยิวหายไปที่มุมบันไดจากนั้นมองไปทางอื่นด้วยสายตาอิจฉา ได้รับการเชื้อเชิญให้ออกไปพบโดยนักศิลปะการต่อสู้ผู้ซึ่งกล่าวกันว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่ เด็กชายคนนั้นก็แค่ตอนนี้ควรจะสำคัญกับเธอมากอาจมีแฟนและแฟนก็ได้ซึ่งดีมาก แต่เขาก็รู้ว่าเขาไม่สามารถอิจฉาได้ เมื่อเขาพามิสเตอร์หมูขึ้นไปชั้นบน เขามองเขาอย่างเงียบๆหลายครั้งรูปลักษณ์นั้นอารมณ์นั้น ที เอส ที เอส แม้แต่ชายผู้นี้ก็ยังรู้สึกใจเต้น ซึ่งไม่มีใครอยากได้จริงๆบอกได้เลยว่านี่คือโชคชะตา บริกรชายบ่นเกี่ยวกับตัวเองและไปที่ครัวด้านหลังเพื่อช่วยล้างถ้วยชา ในเวลาเดียวกันบนหลังคาของร้านอาหารเช้าตรงข้ามกับร้านกาแฟ มีร่างหนึ่งยืนอยู่บนนั้นจ้องมองไปที่ร้านกาแฟในระยะไกล โรงไฟฟ้าชั้นนำในอาณาจักร โอลูโอมองไปที่มูเลงยิวที่ยืนอยู่ที่ประตูร้านกาแฟและเฝ้าดูเธอยืนอยู่ที่นั่นอย่างลังเลเป็นเวลานาน และในที่สุดก็ผลักประตูและเดินเข้าไป เขาอดไม่ได้ที่จะงงงวยเล็กน้อย อะไรท่านกำลังทำอะไรอยู่ฝ่าบาท ความผิดปกตินี้เกิดขึ้นตั้งแต่เช้าตรู่ เช้าตรู่วันนี้จู่ๆมู่เล่งเยโวก็เลิกทำอาหารรสเลิศที่ปรุงโดยพ่อครัวที่โรงเรียนสอนศิลปะการต่อสู้ ผู้คุมทั้งหมดหลบหลีกและทำหน้าที่คนเดียว หากไม่ใช่เพราะคำสั่งจากสมเด็จพระจักรพรรดินี นางจะไม่มีวันออกจากฝ่ายมู่เล่งเยโวเมื่อพิจารณาจากความหมายที่สมเด็จพระราชาธิบดีหมายความ ดูเหมือนว่าแม่นางจะปล่อยให้นางอยู่ตามลำพัง หลังจากนั้นไม่นานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเสด็จออกจากร้านอาหารเช้าอีกครั้ง ทรงยืนอยู่ที่ประตูร้านกาแฟอย่างลังเล ราวกับว่าพระนางต้องการจะเข้าไป แต่ดูเหมือนพระนางจะทรงมีปัญหาบางอย่าง และใช้เวลานานก่อนที่พระนางจะเสด็จไปในที่สุด ตัดสินใจเข้าไปข้างในพฤติกรรมที่น่างุนงงหลายอย่างทำให้มิสเตอร์หลัวรู้สึกมึนงงเล็กน้อย อย่างไรก็ตามเธอสังเกตเห็นบางอย่างเมื่อครู่นี้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารประทับนั่งอยู่ในร้านอาหารเช้า ดูเหมือนเธอจะกินแต่จริงๆแล้วเธอเหม่อลอยเธอเอาแต่มองไปที่ร้านกาแฟตรงข้าม การกระทำเล็กน้อยเหล่านี้ไม่สามารถซ่อนจากมิสเตอร์หลัวได้ เธอสามารถบอกได้อย่างรวดเร็วว่าสมเด็จอาจกำลังรอใครบางคนอยู่ เมื่อตระหนักถึงสิ่งนี้ แอล เอ โอ ลูโอก็ตื่นตัวทันทีโดยคิดว่าเมื่อคืนนี้สมเด็จพระราชาธิบดีประทานแผนปฏิบัติการวันนี้ และดูเหมือนว่าเธอจะออกไปซื้อของข้างนอกเป็นเวลานาน และร้านกาแฟแห่งนี้เป็นจุดแวะพักแห่งแรก นี่หมายความว่าสมาชิกของบลัดมูนเซ็กกำลังซ่อนตัวอยู่ในบริเวณใกล้เคียงในขณะนี้ และสมเด็จพระบรมราชินีกำลังวางแผนที่จะออกไปด้วยตนเองเพื่อค้นหาที่อยู่ของอีกฝ่ายอย่างเงียบๆอย่างไรก็ตามตอนนี้เธอได้ตรวจสอบสถานการณ์โดยรอบอย่างถี่ถ้วนแล้ว และไม่มีใครที่สามารถเรียกได้ว่าเป็นภัยคุกคาม มีเพียงลูกแมวสามหรือสองตัวเท่านั้น และพวกมันล้วนเป็นนักรบต้าเซี่ยที่จริงจัง ดังนั้นที่นี่จึงปลอดภัยมากจะไม่มีสมาชิกของบลัดมูนเซ็กซ่อนตัวอยู่ที่นี่ แอล เอ โอ ลูโอมั่นใจในเรื่องนี้ ยิ่งไปกว่านั้นตามข่าวที่เธอสอบถามจากไดเกียเมื่อเช้านี้พวกเขาพบส้นเท้าของบลัดมูนเซ็กแล้วและตอนนี้ผู้คนจำนวนมากมารวมตัวกันใกล้กับชานเมืองทางตะวันออกในขณะที่นี่เป็นชานเมืองทางตะวันตกที่ตรงกันข้ามกันอย่างสิ้นเชิงสองแห่งนั้นอยู่นอกโดยสิ้นเชิงเข้าถึง ไม่ฝ่าบาทไม่เคยทำอะไรโดยไม่มีเหตุผลในเมื่อเธอทำสิ่งนี้และขอให้ฉันตรวจสอบอันตรายที่อยู่ใกล้เคียงโดยเฉพาะมันต้องมีเหตุผลของเธอแน่มิสเตอร์หลัวคิดอย่างถี่ถ้วนและทันใดนั้นหัวใจของเขาก็สั่นสะท้านเป็นไปได้ไหมว่านี่คือการทดสอบที่สมเด็จพระจักรพรรดินีทรงมอบให้แก่ฉันและราชวงศ์ ถ้าคิดแบบนี้ก็เข้าท่าเหตุใดฝ่าบาทจึงส่งองครักษ์ทั้งห้าไปด้านสว่างในตอนเช้า นอกจากนี้เธอไม่ต้องการพึ่งพาผู้คุมมากเกินไปในการทำงานให้สำเร็จเธอต้องการจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเองและเหล่าชายฉกรรจ์ที่แข็งแกร่งเกินกว่าที่สมเด็จย่าจะรับมือได้ชายชราจะช่วยพระนางทำความสะอาดล่วงหน้ากฎดังกล่าวถนนจะถูกลาดยางและสมเด็จจะสามารถเติบโตได้ในเหตุการณ์นี้ยิ่งลูโอ แอล เอ โอคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้เขาก็ยิ่งรู้สึกว่าเป็นเช่นนี้เขาอดไม่ได้ที่จะเหล่ตาของเขาและพูดอย่างลับๆว่าเมื่อคิดถึงเรื่องนี้นอกจากองครักษ์ห้าคนและชายชราแล้วสมเด็จยังจัดให้มีคนสำรองอย่างน้อยหนึ่งคนในความมืดแบ็คแฮนด์เหล่านี้มีหน้าที่โดยตรงต่อสมเด็จพระจักรพรรดินีและแม้แต่ชายชราก็ไม่รู้ว่าคนเหล่านี้อยู่ที่ไหนและจากด้านหลังเหล่านี้จักรพรรดินีคงรู้อะไรบางอย่างดังนั้นเจ้าหญิงจึงมาที่นี่ในตอนเช้าเธอคือฉันได้รับข้อมูลที่เกี่ยวข้องจากจักรพรรดินีดังนั้นผู้คนจากนิกายพระจันทร์สีเลือดจึงอยู่ใกล้ๆจริงๆ เมื่อนึกถึงสิ่งนี้ใบหน้าของลูโอ เอล เอ โอ ก็ค่อยๆกลายเป็นน่าเกลียดเล็กน้อยเธอตรวจสอบสภาพแวดล้อมนับครั้งไม่ถ้วนก่อนหน้านี้แต่ไม่พบอะไรเลยนี่แสดงว่ากังฟูของเธอยังห่างไกลจากความสมบูรณ์แบบและเขาซ่อนตัวอยู่ใต้จมูกของเธอแต่ฉันไม่ได้สังเกตเลย คนของบลัดมูนเซ็กก็มีไหวพริบเช่นกันพวกเขาจงใจเปิดเผยข้อบกพร่องในเขตชานเมืองทางตะวันออกเพื่อดึงดูดความสนใจของทุกคนในความเป็นจริงโฟกัสที่แท้จริงอยู่ที่ชานเมืองทางตะวันตกตรงข้ามและยังมีวิธีป้องกันตัวเองจากสิ่งดังกล่าวการรับรู้ถึงบุคคลที่แข็งแกร่งในอาณาจักรนั้นเป็นวิธีการและอุบายที่ดีจริงดีจริงทำให้ทุกคนล้อเล่นบทที่ สี่ร้อยสี่สิบเก้า เป็นเธอเมื่อนึกถึงสิ่งนี้ลูโอ เอล เอ โอ ก็ไม่ได้ที่จะละทิ้งท่าทางเดิมที่ผ่อนคลายและเป็นอิสระของเขายืดหลังเล็กน้อยเอามือไพโล่หลังและแอบตะคอกในใจแม้ว่ามันจะถูกบังคับให้ฝ่าฟันโดยอาศัยต่อสิ่งแปลกปลอมก็อาศัยความจริงไม่ได้ผู้ที่สามารถทะลวงผ่านได้นั้นไม่น่าสนใจนักแต่ชายชราก็เป็นคนที่แข็งแกร่งในเซินเมนเรียมในยุคนี้เมื่ออาณาจักรแห่งพระเจ้าไม่มีอยู่อีกต่อไปดินแดนเซินเหมินก็เทียบเท่าได้กับการยืนอยู่บนยอดเขาชายชราคนนี้จะไม่กลายเป็นเรื่องตลกหากถูกพวกอันธพาลหลอก ยิ่งกว่านั้นฝ่าบาททรงมอบหมายภารกิจสำคัญเช่นนี้ให้อารักขาแก่ชายชราหากฝ่าบาททรงทำผิดพลาดในรัชสมัยเซี่ยผู้เฒ่าจะต้องละอายใจที่จะกลับไปจัดการกับฝ่าบาทไปรอบๆร้านกาแฟแห่งนี้และค้นหาบริเวณโดยรอบอย่างระมัดระวังหากคุณพบสมาชิกของบลัดมูนเซ็กพวกเขาทั้งหมดจะถูกฆ่าตายเหนือไฟซางเรียมและส่วนที่เหลือจะถูกทิ้งไว้ให้ฝ่าบาททรงออกกำลังกายตามสถานการณ์ไม่ใช่เรื่องน่าผิดหวังเป็นที่คาดหมายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้เฒ่าหลอตัดสินใจอย่างรวดเร็วและหายตัวไปบนหลังคาในทันที ในเวลาเดียวกันในทางเดินบนชั้นสองของร้านกาแฟมู่เล่งเยโวก็ยืนอยู่ที่ประตูห้องเล็กๆแล้วหยุดที่นี่ จริงอยู่ว่าประตูไม่ตรงเสียทีเดียวมีเพียงม่านลูกปัดห้อยลงมาจากกรอบประตูของช่องเมื่อใดก็ตามที่มีลมพัดในทางเดินจะมีเสียงกุ๊กกิ๊กเหมือนลูกปัดเม็ดใหญ่และเม็ดเล็กหล่นบนจานหยกคมชัดและไพเราะมีความสง่างามเล็กน้อยและมีสไตล์ที่โบราณกว่าซึ่งเป็นจุดเด่นเช่นกันของร้านกาแฟแห่งนี้คุณสมบัติทันทีที่ลมพัดคุณจะมองเห็นได้เล็กน้อยผ่านช่องว่างของม่านลูกปัดดูเหมือนว่าคุณจะเห็นชายหนุ่มคนหนึ่งนั่งอยู่ในช่องแคบช่องแคบเขายืนพิงหน้าต่างถือถ้วยไว้ในมือและยังคงหายใจอยู่ด้วยกาแฟร้อนเธอเอียงศีรษะเพื่อมองทิวทัศน์นอกหน้าต่างใบหน้าด้านหนึ่งของเธอดูหม่นหมองซึ่งทำให้มู่เล่งเยว่ดอไม่ได้ที่จะหลงไหล ใช้เวลานานก่อนที่มูเล้งยิวจะกลับมามีสติสัมปชัญญะเธอหายใจเข้าลึกๆและยกมือขึ้นเพื่อยกม่านลูกปัดเพื่อเข้าไปข้างในแต่ทันทีที่ฝ่ามือของเธอแตะม่านลูกปัดเธอก็หยุดและพบว่าหัวใจของเธอเต้นเร็วเป็นพิเศษในขณะนี้ เธอกัดฟันสีเงินของเธอเปิดม่านลูกปัดและเดินผ่านธรณีประตู ภายในใบมูแฟนได้ยินเสียงและอดไม่ได้ที่จะหันศีรษะไปมองในขณะที่มูเล้งยิวก็จ้องมองมาที่เขาซึ่งนั่งอยู่ริมหน้าต่างดังนั้นดวงตาของพวกเขาจึงประสานกันกลางอากาศ ทั้งสองคนตะลึงทันทีที่ไปมู่ฟานเห็นมู่เล่งเยโว่ความคิดของเขาก็ระเบิดออกมาและในขณะเดียวกันเขาก็รู้สึกประหลาดใจอย่างมากภาพหลายภาพปรากฏขึ้นทีละภาพและสถานที่หลายแห่งที่เขารู้สึกสับสนเล็กน้อยก่อนหน้านี้ได้รับการแก้ไขทันที ไม่แปลกใจเลยไม่น่าแปลกใจเลยที่เขามีความรู้สึกคุ้นเคยอย่างประหลาดโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคืนนี้เมื่อเขานั่งสองแถวกับเฉาซีอยู่และเมื่อเขาอยู่ในช่องแชทความรู้สึกคุ้นเคยนั้นถึงจุดสูงสุดทำให้ไปมู่ฟานมักจะเป็นตัวของตัวเองเสมอสติ เมื่อเร็วๆนี้ฉันได้เห็นเจ้าซียูในความเป็นจริง ปรากฏว่าชาวซียูคือมูเล้งยิว หลังจากรู้เรื่องนี้จู่ๆไปมู่ฟานก็สังเกตเห็นรายละเอียดบางอย่างที่เขาไม่เคยสังเกตมาก่อน และพวกเขายังพูดในลักษณะที่ชัดเจนและเย็นชา และชาวซียูก็บังเอิญเป็นผู้นำของนักเรียนแลกเปลี่ยนของเซรินที่มาที่แดเกียเมื่อสัปดาห์ที่แล้วในเวลานั้นชาวซียูได้ส่งคำเชิญไปพบเขาแบบออฟไลน์ และเวลาก็เหมาะสมพอดี และในสัปดาห์ที่ผ่านมาเขาได้พบกับมู่เล่งเยโว่เกือบทุกวัน แม้ว่ามู่เล่งเยโว่จะไปนั่งในป่าไผ่และฟังเขาเล่นสองสามเพลงทุกครั้ง แล้วก็ลุกขึ้นและจากไปบางครั้งถึงสองคนก็ยังไม่ได้แลกเปลี่ยนคำพูดแต่พวกเขายังคงติดต่อกันทุกวัน ดังนั้นเขาจึงมีสายตาที่แข็งแกร่งและคุ้นเคยกับชาวซียูในระหว่างการถ่ายทอดสดเมื่อคืนนี้ เพราะคนที่อยู่ตรงข้ามคือมูเล้งมัน ชาวซียูคือมูเล้งยิวดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจที่คนคนนี้สามารถใช้เงินจำนวนมากบนอินเทอร์เน็ตทุกครั้งที่มีการโยนรางวัลหลายแสนล้านให้กับเขา ในฐานะเจ้าหญิงแห่งมหาอำนาจและผู้ที่ได้รับความสนใจมากที่สุด เธอมีแนวโน้มที่จะสืบทอดบัลลังก์ในอนาคต แน่นอนว่ากระเป๋าเงินของเธอโป่งพอง และเงินรางวัลตามปกติอาจเป็นเพียงเศษเสี้ยวของเงินค่าขนมของเธอเท่านั้น เมื่อจู่ๆเขาก็เข้าใจสิ่งเหล่านี้ไปมู่ฟานก็รู้สึกกระอักกระอ่วนในใจ เขาเปิดเผยตัวตนของเขาจริงหรือ เช่นเดียวกับที่เขาจำมูเล้งยิวได้อย่างรวดเร็วมูเล้งยิวก็น่าจะจำเขาได้เหมือนกันและค้นพบว่าไบยุนซี่คือใบมูแฟนเด็กผู้ชาย ไปมู่ฟานอดไม่ได้ที่จะรำคาญเล็กน้อย เขาไม่เคยคิดว่าชาวซยูคือมูเล้งยิว ถ้าเขารู้ว่าเป็นเธอเขาอาจจะไม่ตกลงที่จะพบกันแบบออฟไลน์เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แม้ว่าเขาจะตกลงตามนัดอย่างน้อยเขาก็ต้องแสร้งทำเป็นอย่างน้อย อย่างน้อยก็สวมหมวกหรือหน้ากาก ตราบใดที่ไม่เปิดเผยใบหน้าทั้งหมด แม้ว่าอีกฝ่ายจะเห็นบางอย่างคลุมเครือก็ไม่ควร ได้รับการยืนยันซึ่งสามารถหลีกเลี่ยงความเสี่ยงในการเปิดเผยตัวตน ขณะที่ป่ายมู่ฟานกำลังคิดว่าจะหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุนี้ได้อย่างไร มู่เล่งเยโวซึ่งกำลังเผชิญหน้าเขาอยู่ก็กลับมามีสติและโพล่งออกมา ไปหยุนซี สิ่งที่ใบมูแฟนทำนายนั้นถูกต้องทันทีที่มูเล้งยิวเห็นใบมูแฟนเธอก็ตระหนักได้ทันทีว่าความคุ้นเคยที่เธอรู้สึกนั้นมาจากไหน นั่งอยู่ในร้านอาหารเช้าฝั่งตรงข้าม โดยไม่คำนึงถึงความรู้สึกคุ้นเคยอย่างมากเมื่อเขาเห็นใบหน้าด้านข้างของใบมูแฟนทั้งหมดเป็นเพราะเด็กชายคนนี้และใบยุนซี่คล้ายกันมากพวกเขาแทบจะแกะออกมาจากแม่พิมพ์เดียวกันในสัปดาห์ที่ผ่านมาเธอเห็นไปหยุนซีเล่นกู่ฉินในป่าไผ่ทุกวัน ด้วยความทรงจำนักรบของเธอเธอสามารถจดจำลักษณะทั้งหมดของอีกฝ่ายได้หลังจากมองเพียงครั้งเดียว มันยากมากที่จะลืม ก่อนหน้านี้เธอถอนหายใจในใจว่าไปหยุนซีสวยมาก และเป็นความงามที่ไม่สนใจเพศและอายุ แม้ว่าเธอจะเป็นผู้หญิงด้วยแต่เธอก็ต้องยอมรับว่าเธอดูด้อยกว่าอีกฝ่ายเล็กน้อยในเรื่องรูปร่างหน้าตา และในตอนนี้เองที่เธอเพิ่งรู้ กลายเป็นว่าผู้ชายคนนี้แต่เดิมเป็นเด็กผู้ชาย ไปหยุนซี ไปมู่ฟานกระพริบตาด้วยใบหน้าประหลาดใจและถามด้วยความสงสัย คุณรู้จักลูกพี่ลูกน้องของฉันไหม ลูกพี่ลูกน้อง มูเล้งยิวผงะไปชั่วครู่จากนั้นก็ขมวดคิ้วและถามว่าไปหยุนซีเป็นลูกพี่ลูกน้องของคุณหรือ ใช่เธอกับพี่สาวสองคนของฉันเรียนในโรงเรียนศิลปะป้องกันตัวอันดับหนึ่งทั้งคู่ ไปมู่ฟานตอบด้วยใบหน้าปกติในช่วงเวลาสั้นๆตอนนี้เขาได้คิดวิธีตอบโต้แล้วและมันเป็นทางเดียว นั่นคือคุณจะยอมรับไม่ได้แม้ว่าคุณจะฆ่ามันตราบใดที่เขาไม่ยอมรับและยืนยันว่าไปหยุนซีเป็นลูกพี่ลูกน้องของเขา ไม่ว่าไปหยุนซีจะทำอะไรก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับไปมู่ฟาน แม้ว่ามู่เลงอเยโวจะสงสัยและข้อสงสัยนั้นใหญ่โต เขาไม่สามารถยืนยันได้อย่างสมบูรณ์ อย่างไรก็ตามเป็นไปไม่ได้ที่องค์หญิงเซรินจะบังคับให้เขายอมรับจริงไหม